ครับพี่น้องขับมาเราดูจาก GPS เมื่อเช้าเท่าไหร่นะ300กว่ากิโล
ค่ะ
300กว่ากิโลมาภูทับเบิกดูเหมือนชิวๆอะขับรถ3กิโล ขับมาจนจะถึง 4:24 นาทีนะครับ 16:24 นาที ยังไม่ถึงไหนเลยแล้วเรามาลองมาถ่ายรูปหน่อยสิอยากได้รูปอย่างนี้ป่ะทางขับมาบอกเลยว่าเปี่ยวมากแล้วก็ไม่มีสัญญาณมือถือ
ค่ะ ค่ะ
ที่มานี่เมื่อกี้นะครับจากบ้าน ภูหินร่องกล้ามาที่จะถึงบ้านทับเบิกบ้านภูทับเบิกนี่แหละ ไม่มีสัญญาณเรามาถ่ายรูปหน่อยเป็นครั้งแรกของเรานะครับพี่น้องวันนี้เป็นครั้งแรกของผมแหละกับผู้จัดการส่วนตัวได้มาเที่ยวภูทับเบิกอำเภอเขาค้อ อุทยานแห่งชาติน้ำหนาวก็หนาวไม่หนาวใส่แจ็คเก็ตแล้ว รถจะวิ่งผ่านน้อยมาก คือเรามาช่วงของต้นสัปดาห์เราไม่ได้มาปลายสัปดาห์เนาะแล้วก็เรามาช่วงของกลางๆเดือนบางคนก็เลยไม่ค่อยเยอะครับ
ค่ะ
ก็ เย็นดีอากาศสบาย
อากาศ
เมื่อเช้าเราอยู่จังหวัดแพร่ตั้ง GPS มา320กว่ากิโล ไม่ใกล้ๆชิวๆอ่ะมันบอก3ชั่วโมงกว่าแต่ว่าขึ้นดอยขึ้นอะไรมาอูไกลเหมือนกันนะแล้วก็ยังไม่มีที่พักนะครับสำหรับค่ำคืนนี้ก็อาจจะนอนไหนผู้จัดการ นอนในรถ
<laughs>
ชาร์จแบตมาเต็มกับข้าวกับปลาอะไรทุกอย่างเต็ม
ค่ะ
จะแคมปิ้งจะนอนจะปิ้งจะย่างจะอบจะทอดมีหมดนะก็ถ่ายรูปไว้หน่อยท่าหนึ่ง หนึ่ง สอง เส้นทางก็แบบดิบๆดีเนาะ
ไม่มีรถเลยนะลุงเด่น
มีรถน้อยมากแล้วก็เปลี่ยวแล้วก็ไม่มีสัญญาณมือถือด้วยนะครับตอนนี้
ค่ะ
GPS ที่เราตั้งมาก็ใช้การไม่ได้ เพราะว่าไม่
น่าจะเป็นวันทำงานด้วยเนาะ
วันทำงาน
ไม่ใช่วันหยุด ไม่เห็นช้างนะ
อย่าเจอช้างนะที่เขาขับมาอย่างนี้แล้วมาเจอช้างอยู่กลางถนนอย่างนี้นะ
ค่ะ โอ้โหจะกลับก็กลับไม่ได้จะไปต่อก็ไปต่อไม่ได้อ่ะเห็นเขาถ่ายกันอ่ะ
ถ้าอย่างนั้นน่ากลัวจริง
โอเคค่ะเส้นทางสวยงามค่ะ
ว้าว
อุทยานนี้น่าเที่ยวเนาะธรรมชาติเยอะ
ไกลกันนะเนาะ
โอ้
คือดูนี่
ถนน
ดูธรรมชาติขนาดไหน น้ำตกไหลออกจากตรงนี้เลยผู้จัดการ
ไหนคะ
เนี่ยน้ำใสมากเลยเห็นไหม
อืม
ไหลออกหน้าไม่โคลนอ่ะ
อืม ไม่รู้ผิดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
คือโอ้น้ำใสธรรมชาติ นี่ก็อยู่กับน้ำเนาะ
อู้แต่ว่าเนี่ยน่าจะฝนเนาะทางสุดค่ะ
คือที่ละอูเนี่ยเธอมันเป็นน้ำตกดูดิ
อืม
น้ำใสใส
เดี๋ยวกันนะ
เห็นไหม
เอค่ะ
ขี่รถผ่านถนนได้ครับไม่มีรถวิ่งสวนหรอกเพราะว่าเรามาตั้งนานไม่มีรถเลย นี่
มันเป็นแหล่งน้ำเนาะ
ได้ ต้นน้ำเลยอ่ะ ดูมีมอเตอร์ไซค์มาละ
น่าจะคนในพื้นที่อ๋อนักท่องเที่ยว น่ากลัวอยู่นะ ดินสไลด์
สายแคมปิ้งเหมือนกัน
น่าจะไปภูทับเบิกเหมือนกันแล้วเนี่ย
โอ้ยมีแต่ทางน้ำตกหมดเลยนี่ก็น้ำตกสวยๆทำไมธรรมชาติดีขนาดนี้เนาะ
ค่ะ
อีก 4 กิโล
โอ้ภูทับเบิกอีก4 กิโลค่ะนี่นี่ นี่เราจะถึงแล้วมา เขาบอกว่าถนนชันมากนะน้องเด็ก
ก็ได้ยินว่าชันนะแต่ยังไม่ถึงที่มันชันเลยอะ มัวแต่ชมธรรมชาติอยู่
ก็คุยกันเพลินดีเนาะ
ลุงเด่นบอกจะหนีมันอยู่ป่า
หนีมาทำไมอ่ะ
มันป่าที่นี่มันน่าอยู่ แต่อยู่ได้2 วันก็คงจะร้องไห้อะ
<laughs> โอ้ไปค่ะเดินทางเดี๋ยวอีก4
สุดยอดเลย
กิโลก็จะถึงภูทับเบิกแล้ว
จริงๆ
สิ่งที่เรารอคอยมาหลายปีเลยนะเนี่ย
ที่เขาเรียกว่าภูทับเบิกที่จริงมันเป็นบ้านทับเบิกนะ
บ้านทับเบิก
เมื่อกี้เราไปเห็นป้าย เขียนว่าบ้านทับเบิก แต่ว่าตอนนั้นมันอาจจะเป็นภูคนก็เลยเรียกว่าภูทับเบิกที่จริงเขาเรียกเป็นบ้านทับเบิกเป็นหมู่บ้านหนึ่งอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
ชื่อบ้านทับเบิก แต่ คนไทยมาเที่ยวก็คือภูก็คือ
คือมันเป็นดอยเป็นภูเขาใช่ไหม
ภูเขาเป็นอะไรอย่างเงี้ย แล้วดูทะเลหมอกดูอะไร
เด็ดเห็นไหมข้างหน้า
4 โมงกว่าครับพี่น้องทะเลหมอกเราอาจจะอยู่สูงเนาะ มีทะเลมีหมอกขึ้นมา เหมือนจะเป็นหวัดแล้วเนี่ย
เป็นยังไงลุงเด่น
เย็นมากครับพี่น้องดูเนี่ยลมโอ้เย็นเลย อากาศเย็นสบายเลยครับเนี่ยเย็นแบบชื้นๆมากโอ้ นี่อากาศ เย็นมากไม่ต้อง เปิดแอร์หรอกวันนี้เปิดพัดลมนี่ก็หนาวนี่แล้วเนี่ย ว้าวเป็นครั้งแรกของเรามา มันฝนประมาณว่าฝนเพิ่งหยุดตกใหม่มันก็เลยทำให้
อุณหภูมิมันลดเนาะ
อุณหภูมิเลยลดครับ ก็เลยเห็นทะเลหมอกตั้งแต่ตอน4 โมงกว่าเลย ป่าดงดิบดิบมาก โอ้ใกล้ถึงแล้วเหลืออีกประมาณ2 กิโล
ค่ะ
ถึงบ้านทับเบิกครับพี่น้องเดี๋ยวตามไปดู
ค่ะเดี๋ยวเราไปสัมผัสอากาศภูทับเบิกกันนะคะ
นะ คืนนี้เราจะนอนไหนกันเนาะ ต้องรอลุ้นดูรอลุ้นดู
ต้องรอลุ้นรอลุ้นลุ้น <laughs> นี่น้องฟ้าจะให้ดูบรรยากาศค่ะ
ว้าว ใกล้ถึงแล้วครับพี่น้อง
โอ้
ไม่อยากเชื่อไม่มีหมู่บ้านรายทางเนาะอยู่ดีก็ทะลุบ้านทับเบิกเลยเหรอ
นี่นี่ข้างหน้านะเห็นไหม เห็นอากาศไหม
ไม่ใช่ควรไม่ใช่เขาจุดเตานะครับ
ไม่ไม่ไม่อากาศเย็นค่ะเป็น
เห็นไหม ไม่ค่อยมีรถวิ่งเท่าไหร่เห็นไหมทะเลอุ้ยหมอกเลยนะ
อืมมีคนข้างๆอ่า
เริ่ม จะคัดจมูกแล้วมันเย็นเกิน ว้าวเหมือนคนจุดไฟไหม
ค่ะ แต่ไม่ใช่นะ
เฮ้ยเริ่มเข้าสู่หมู่บ้านแล้วทหาร
เอ๊ะมีนักท่องเที่ยวด้วยเขาออกกำลังกาย
อาจจะเป็นเจ้าหน้าที่มั้ง
นี่ข้างหน้าก็จะเป็น
ถึงแล้วเธอ ภูทับเบิก
ภูทับเบิกแล้วใช่ไหมเนี่ย
วัดป่าภูทับเบิก โอ้ออกมาเจออีกโลกนึงเลยเนาะ
สว่างทันตา
ฮะ
เมื่อกี้ยังมืดๆอยู่เลยน่ากลัวด้วย
ออกมาเป็นอีกโลกหนึ่งเลยครับพี่น้อง
ค่ะ นี่จะเป็นตู้ ตรวจเหรอลุงเด่น
ตู้คือถ้าจะเข้าไปต้องซื้อบัตรเข้าไปไง
โอ้เด่นทั้งหน้าจุดชมวิวค่ะ
โอ้ ว้าสวยจริงแต่ว่าบ้านทับเบิกอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเราจะเข้าตรงนี้นะแต่ว่าตรงนี้เป็นจุดชมวิวไปชมวิวกันเนาะ
ค่ะได้ค่ะได้ค่ะเดี๋ยวเราไปชมวิวกันก่อนนะ
ลมเก่านครไทยพี่น้องบาโท
ว้าวโถ
โอ้โหดูมีเมลอนอะไรขายเต็มเลย
เอา
ลูกโตๆ
อะไรจะสวยงามขนาดนี้
โอ้ยนั่นไงที่พักอ่ะ
ก็ ตื่นเต้นตื่นเต้น อ่ะไปไปชมวิวกันค่ะ
ไปดูหน่อยไปดูหน่อย นะ ปวดฉี่ มีห้องน้ำเหรอห้องน้ำตรงอุทยานบนเมื่อกี้เธอไม่บอกไม่จอดรถนะ ไปหาเข้าห้องน้ำเองนะแต่ไงไม่รู้ลูกโตๆพี่น้องนะโอ้แรดิสเหรอ
ตัวโตมาก
ยอดผักแมวโอ้ผักเยอะผักน่ากินนะ นี่ดู เลดิสเดี๋ยวนะลูกโตๆครับพี่น้องมีผักแมวมีอะไรไม่รู้หลายอย่าง มีเมลอนลูกโตๆนั่น แต่ว่าถ้าจะให้สวยงามเดี๋ยวเข้ามาดูอุ้ยอากาศเย็นครับ นี่เป็นครั้งแรกของเรานะหน่วยทัพเบิกสูงจากระดับน้ำทะเล 1,667 เมตรครับ นี่พี่น้องก็มีโฮมสเตย์มีบ้านพักแถวนั้นข้างบนเลยนะครับอุ้ยสวยเลยเนาะ แล้วก็ถ้ามองลงมาข้างล่างนี่ก็4 โมงกว่านะครับเหมือนอยู่ประเทศไทยไหมไม่เหมือนอยู่ไทยนะ เหมือนไปเที่ยวต่างประเทศอะไรสักที่นึงครับพี่น้องเหมือนเวียดนามไหม โอ้ ดูตอนนี้ หมอกก้อนนี้กำลังพุ่งมาหาเราครับพี่น้อง พายุหมอกโอ้สวยมากตรงนี้คือ unseen ที่สุดละ อันนี้เดี๋ยวให้ดูวิวตรงนี้ก่อนเป็นหมู่บ้านอยู่ข้างล่างครับก็เห็นสุดลูกหูลูกตาอันนี้ไปพี่น้องดูหมอกกำลังวิ่งมาหาเรานี่อยากให้ดูตรงนี้เลยดีกว่า นี่แหละห่างเราไปประมาณ100 เมตรครับ นี่โอ้ขึ้นมาบนนี้แล้ว นี่ ห่างเราไป50 เมตรครับ โอ้นี่ unseen จริง ใครจะมาเจอจังหวะนี้พอดีเนาะโอ้ดู นี่ดู อยู่ข้างหลังนี้แล้วครับเห็นไหม ว้าว unseen ลุงเด่นมาก เดี๋ยวเดินตามหา หมอก ทะเลหมอกโว้ขึ้นไปบนถนนนี่แล้วครับพี่น้องโอ้สวยมาก เห็นไหมนี่ โอ้โหลมก็เย็นนะครับ ไปอำเภอหล่มเก่า25 กิโลไปอำเภอหล่มสัก34 กิโลไม่รู้อยู่จุดไหนนะครับ มาครั้งแรก คืนนี้ยังไม่รู้จะพักที่ไหนเลยครับ สวยมากไปนู่นละมันไม่มาหาผมครับเขาขึ้นเขาไป นะครับข้างล่างนี่ก็เป็นหมู่บ้านนะไปละหมอกไปละ สวยมากครับ อากาศที่นี่น่าจะสัก20 องศาครับตอนนี้เย็นมาก
ป๊าด
เมื่อกี้เธอไม่เห็นภูไอ้นั่นมันไล่ตามเรามา
อะไร
ไอ้ หมอกเนี่ยมันวิ่งขึ้นมาถึงนี่แล้วเมื่อกี้50 เมตรขึ้นมาถึงเนี่ยแล้วก็ขึ้นมาข้างบนไป ไปเข้าน้ำมาแล้วเหรอ
เข้าห้องน้ำมาแล้ว
ที่ไหนอะ
เนี่ย
ตรงนี้มีลานนั้นเราไปขอจอดเขานอนไหมแต่เราไม่นอนบ้านเขาได้ไหมเราเอาจอดรถเฉยๆเนี่ย ตรงนั้นอะ
โอ้ข้างหน้ามันเป็นหมู่บ้านอะไรไม่รู้นะ
เนาะ
ตรงนั้นโค้งนั้นสวยมากเลยลุงเด่น
เออมันมีโค้งอย่างนี้เลยเนาะนี่ครับ ดูทางลงเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็ต้องคงลงทางนี้แหละเราไม่กลับทางเดิมครับเราจะ ข้ามไหนนอนนั้นเราไปเรื่อยๆของเราพรุ่งนี้ก็ลงทางนี้แหละไปลมเก่าลมสักนั่นแหละ
แต่หมู่บ้านนั้นน่ะสวย
ไหนนี่นะ
นั่นน่ะมีป่าข้าวโพดเหรอ
เอออ๋อนี่เดี๋ยวถนนจะมาตามอย่างนี้นะพี่น้องเรามานี่ลงมานี่ โค้งเป็น นี่ครับสลับซับซ้อนกันไปลงไปนี่เป็นเลข8เป็นเลข3ไปเลยครับไปดู นี่ก็โค้งมันอย่างนี้เลยครับนี่ ลงไปนู่นนี่ครับ ไปกลางไปที่กลางที่เอารถไปจอดนอนเลยดี อะไรของเธอเนี่ย
เดี๋ยวเขาผ่านแล้วกัน
คน เฮ้
โอ้
ไปหาจอดนั้นไปเธอลองดูที่เธอจะนอนตรงไหน ตรงปองตรงป่าอะไรก็นอนได้ไหม ไม่ตรงนั้นตรงลานตรงนี้มาขอนอนได้ไหมเธอเนี่ยเห็นลานตรงนี้ไหมทางรถลงไปได้ แล้วขับรถตู้ขึ้นไปบนนั่นเลย
ตรงนี้นะ
นอนกลางเลย
เออ
หรือนอนตามสวนชาวบ้านก็ได้มั้งคืนนี้เราแบตเตอรี่เราเต็มมีแดดมาแล้วดีใจมากเลย
อากาศเย็น
ปกติเจอแดดอย่างนี้นี่จะหนีนะอันนี้อากาศมันเย็นครับ
นี่ตรงนี้น่าจะเป็นสวน
ตรงนั้นก็สวยหรือว่าเธอเนี่ยตอนเธอไปนอนตรงนั้นไหมนั่นแหละ
ตรงนั้นนะ
เออสูงสุดนั่นแหละทางรถขึ้นไปตรงนั้นพอดีเห็นไหม
เต็มหรือยังก็ไม่รู้
แล้ว แต่มันคงจะ แพงมั้งเท่าไหร่ไม่รู้ 2-3 พันเลยมั้งเขาคิดอะเราไปถามดูไหมหรือว่าจริงๆก็นอนในรถจะสะดวกนะ นอนในรถมันก็แล้วแต่เธอ อยากนอนยังก็ได้ แต่ว่าบ้านทับเบิกเขาบอกอยู่ข้างในนั่นไม่ใช่เหรออันนี้มันแค่ทางลงกลางขึ้นทางลงเฉย
อะไรจะสวยขนาดนี้
สวยเนาะโอ้แดดมาแล้วสวยกว่าเดิมมีพี่น้อง ดูนี่ ดูบรรยากาศอย่างนี้ครับ โอ้อย่างเงี้ยสวยเลยเราจะนอนบนนี้ก็ได้นะครับตรงเนี้ยตรงลานตรงเนี้ยนอนได้อยู่แล้วเขาก็ร้านขายของแล้วตรงนี้ก็เป็นอุทยานห้องน้ำก็อยู่ตรงไหน นั้นตรงนั้นขาวๆเหรอนี่ก็นอนตรงนี้สิ ตรงนี้ก็ได้
ก็ได้
ฮะ ห้องน้ำตรงนี้ก็มีไปเราไปดูบ้านทับเบิกไหม ไปดูของขายหน่อยไปดูผักหน่อยนี่ ถ่ายนี้นะโอ้สวย1 2โอ้สวยมากเลยแสงกำลังได้ สวยสวยสวย มา พอแล้ว
เอ้าถ่ายวิดีโอได้อีกแล้วเหรอ
เออมา อ่ะยืนมายืนข้างนี้หน่อยเอ้ยสวยสวยยืนข้างนี่ เออเนี่ยอ่ะ1 2 1 2สวยไปดูผักหน่อยนี่
เนี่ยซื้อผักสลัด
นี่เธอดู
โอ้เราไม่ได้ถือตังค์มาด้วยตายละ
โอ้โหมาดูขอถ่ายวิดีโอหน่อยนะครับมาซื้อของหน่อยจ้ะ
ผลไม้ก็มีนะคะ
อันนี้มา20เองเหรอวันนั้นเราที่เธอต้นญี่ปุ่นเขาขายโลเท่าไหร่นะวันนั้น
โอ้แพงอยู่
เอาดิเอาไปย่างไหม
จ้ะเอามัดหนึ่ง
นี่2 ต้น
สามารถ
3 มัด 50รวมๆกันอย่างนี้นะ
จ้า
เนี่ยเอาเดี๋ยวเราจะเอาไปกินกับเราไปทำสลัดกินเอ้ยใช่ใช่
ฮะ
กินกับพวกหมูกระทะได้
เอ้ยหมูกระทะเราห่อผักคิดว่าเห็นไหม
เธอแล้วเธอจะกินหมูกระทะเธอไม่ซื้อหมู <laughs> จะกินอะไร
เนื้อกระทะมีไหม เนื้อเราเหลือไหม
เนื้ออะไรหน่อย อันนี้กำ10 บาทเองเลยครับนี่
ขีดละ10 บาทแต่ว่าขีดหนึ่งก็ได้
ขีดละ 10 บาท แต่เยอะเนาะ
เอาผสมกันเนาะ
เอาผสมได้ค่ะพี่
สามอย่าง มีแรดิชมีแครอท นี่มัด20 บาทเราให้ทั้งต้นอย่างนี้เลยพี่น้องนี่20 บาทดูที่นี่หนาวครับก็เลยปลูกสวยใบมันนี่ทานได้ไหมครับ
แล้วแต่เราชอบค่ะพี่
กลิ่นเป็นยังไงเนาะ
คล้ายๆผักชีฝรั่งหรือว่าผักชี
แรดิช
เอานี้ด้วยเอาอันนี้ด้วยนะ
ค่ะพี่เอากี่ไม้คะ350
แรดิช
เอาใหญ่ๆนะ
สามารถถ้ากินไม่หมดหรอก เขาเอาไปทำอะไรกินครับต้นหอมใหญ่อย่างนี้
กินกับพวกหมูกระทะได้หรือว่าพี่เอาไปผัดใส่ไข่แกงส้ม
แล้วจะไปสามารถเลยไหม
ได้หมดเลย
ถ้ามัน50 บาทได้ไหมเนี่ย เยอะไปปะ
มันเยอะได้มันจะ
เยอะเยอะ มีอะไรแปลกๆกินไหม
แล้วก็มีเมลอนด้วยค่ะ
ไหนครับโอ้นี่เนาะ
อันนี้ถ้าพี่สนใจกินเลยมีบริการปอกให้ด้วยค่ะ อันนี้คืออะไร
ของที่นี่เหรอครับที่ไหนมาจากไหนครับนี่
เป็นโรงเรียนของเขาค้อค่ะพี่
มาจากเขาค้อ
จ้ะ
เธอชิมดูดิ
ใกล้ๆบ้านเรานี่แหละ
อันนี้โล80 บาท
โลละ100ค่ะพี่
โลละ100 บาท
หวาน
อันนี้เป็นลูกพลับ
อ๋อ
มันลูกพลับหมดแล้ว
หวาน
อันนี้ถ้าพี่จะกินเลยมีบริการปอกใส่กล่องให้ด้วย
หวานหอม หวาน
มีบริการปอกฟรีด้วยค่ะ
หอม
อันนี้เขาเรียกว่าลูกไหนหวานค่ะ
ลูกไหนหวาน
แบบน่ากินอ่ะ
น่าซื้อทุกอย่างเนาะ อันนี้ที่พระถังซัมจั๋งกินใช่ไหมครับเนี่ย
อร่อย
อันนี้อะไรครับลูก
ลูกท้อหวานลูก
ท้อ
อยากกินลูกแงะ
อันนี้ไม่เคยเห็นนะอันนี้โลเท่าไหร่ครับ
โลละ150ค่ะ
ลูกท้อหวาน
เอา
คิดลูกไหนหวาน
ลูกไหนหวาน อันนี้ปลูกที่ไหนครับนี่จีนหรือทับบ้านเรา
อันนี้พี่เขาเอามาให้อีกทีนึงอ่ะเพราะว่าของบ้านเราหมดรุ่นไปแล้ว
อันนี้ลูก
พี่ชากินได้เลยค่ะพี่ชิมได้เลยชิมหน่อยนะ
พุท ราช็อกโกแลต
ค่ะ
กิโล200
โลละ 180ค่ะพี่
อร่อย
ฮะ
อันนี้โลเท่าไหร่
โลละ180
ไหนเรามากินด้วยกันชิมกับเธอเนี่ยพี่เคยกินอยู่ไม่ใช่เหรอเนี่ย
อืม
ไม่
ของเซเว่น
อันนี้พันธุ์อะไรครับนี่ใช่แฮทไหม
ค่ะ
ใช่ค่ะพี่อร่อย
โลร้อยเหรอครับเนี่ย
โลละ120ค่ะ
โลละ120
กี่วันจะสุกครับ
2-3 วันค่ะพี่ตัวสุกก็มีค่ะ
นี่ นี่เริ่มกินได้แล้วเนี่ย
ค่ะ
อันใหญ่ๆนี่ใช่แฮทเหรอครับ
ตัวเดียวกันค่ะพี่
อืม
เพราะว่าต้นหนึ่งมีทั้งลูกเล็กลูกใหญ่ค่ะ
ครับ เขาจะเอาอะไรบ้างดูดิ
นี่ไงเอาสีแดง
เอาลูกไหน โลละ150ค่ะพี่เอาโลนึงค่ะ
ๆอ่ะโลหนึ่ง เอานี้ได้ไหม
ไม่รู้แล้วแต่เธอ
เอาไม่ได้ไหม
บัวหิมะที่นี่เขาปลูกกันไหมครับ
ใช่ค่ะพี่
เขาปลูกกันไหมครับบัวหิมะนี่
ปลูกที่นี่เลยค่ะพี่
ผมอยากไปเที่ยวสวนมันเขาอยู่แถวนี้ไหมครับ
สวนมันอยู่ตรงนี้ก็มีแต่ว่ามันจะไม่ได้อยู่ติดกับถนน
บัวหิมะครับกิโล150 บาท อันนี้รสชาติจะเป็นยังไงครับเนี่ยไม่เคยกิน
หวาน หวานหวานติดเปรี้ยวนิดนึงแต่ก็ไม่ได้เปรี้ยวมากค่ะ
กิโล150 บาทเนาะ นี่150 บาทเนาะได้อันนั้นโลเท่าไหร่ครับนะ
150เท่ากัน
เอาออกนิดนึงเอาแบ่งนะใส่ลูกได้ไหม
เอาคล้าๆกันเนาะ
ไม่เอานี่ไปกินสักลูกหนึ่งเออเนี่ยเออเนี่ยนะนี่ ราคาเท่ากันพี่น้อง อันนั้นมันหนัก
อันนั้นถ้าพี่กินเลยเอาลูกสีดำๆจ้า
มีผู้ดีได้ละ
แค่นี้เลยเอาแค่นี้เนาะ
ครับที่บ้านทับเบิกอยู่ข้างบนนี่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
มีที่พักมีอะไรไหมครับมันเป็นวิวแบบนี้ไหม
พี่เอาอีกลูกนึงเนาะมันจะมีที่พักเยอะมากค่ะดอน
ข้างบนนี่นะครับจะสวยอย่างนี้ไหมครับสวยเหมือนฝั่งนี้ไหม
สวยคนละแบบค่ะพี่
เดี๋ยวขึ้นไปดูเนาะ
ค่ะ
ถ้าสมมุติว่านักท่องเที่ยวเขาแบบไปลานกลางเต็นท์หรือจอดรถบ้านนอนนี่เขาไปนอนกันแถวไหนครับ
ข้างนอกก็ได้ข้างในก็ได้ค่ะคือเขาจะมีที่จอดรถให้อยู่แล้วค่ะพี่
อ๋อ
ใช่
ถ้าตามรีสอร์ทนั้นที่เราเห็นเนี่ยเราไปขอจอดรถนอนอย่างนี้ได้ไหม ก็จ่ายตังอะไรอย่างเงี้ยเขาให้จอดไหมครับ
ต้องติดต่อกับ
อ๋อของเขาเองเนาะอ๋อโอเคโอเคครับครับเดี๋ยวไป
เจ้าของ รีสอร์ท
แต่ส่วนมากเขาก็มีที่
พี่เอารถคันนี้มาเหรอ
กางเต็นท์อยู่
ตู้
ใช่ค่ะ
ก็พี่สามารถนอนตรงนี้ได้เลย
อ่า
ตรงนี้
ตรงนี้เลยนะ
ใช่ค่ะพี่มีที่นอนข้างในใช่ไหม
มีครับที่เราข้างใน
ค่ะนอนที่นี่ได้เลย
อ๋อ
ก็มีบางคนเขามาเขาก็มาจอดแถวๆนี้นอนที่นี่เลย
พี่
อ่า
แต่พี่จะมาจอดนอนพี่ต้องมาดึกหน่อย
เพราะว่า
ประมาณ2 ทุ่ม
เพราะว่า
เพราะว่าถ้าเกิดเราไปแจ้งอุทยานแล้วเขาจะไม่ค่อยให้นอน
อ๋อครับ
พี่แต่ว่ามีคนนอนแต่ว่าเขาจะมานอนประมาณ2 ทุ่มอะไรประมาณนี้
อ๋อไปกินข้าวไปกินข้าวไปอะไรก่อนแล้วกันเนาะ
ใช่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  ใช่ ใช่ค่ะแล้วก็เดี๋ยวพี่ก็มาจอดแล้วก็นอนได้
ไปเที่ยวก่อน อ๋อมีกระซิบกระซิบรัก
ไม่ต้องส่งเสียงดัง
กระซิบ
ฮะจริงค่ะเรื่องนี้
ครับก็คือไม่ดังเราไม่ได้ทำอะไรก็คือมาถึงก็นอนหลับเลย
ค่ะ
อ่า
ได้แบบนั้น
ครับ
เท่าไหร่คะ
ก็มีรถหลายคันเขาก็มาจอดนอนบาง
อันนี้เป็น
อ่า
ครั้งเนี่ย
อันนี้
เขาก็มาดึกๆแต่มากางเต็นท์เนาะเราพอเรามาตอนเช้าก็ยังไม่ตื่นเลย
ครับ ฮะอ่าแล้วปกติหนาวอย่างนี้ไหมครับเนี่ย
อ๋อปกติก็หนาวอย่างนี้ค่ะ
250 จะเป็น
วันนี้ก็เย็นอย่างเงี้ยเนาะ
ค่ะแต่ว่าถ้าหน้า
อืม
มาจอดนอนตรงนี้ก็ได้
หนาวจะหนาวกว่านี้มากๆนะ
ครับ
ค่ะ
9 ถึง 10 องศาเอง
ครับเท่าไหร่นะเธอ
290
อันนั้นโลนึงอันนั้นก็โลนึง 150 250 200
มีผู้หญิงไม่กินเมลอนเหรอ
เมลอนเมลอนอ๋อ
อ่า
ชิมแล้วครับเมื่อกี้อร่อยมากแต่ว่าอันนี้กินแล้วเวลาเราทานแล้วเราไปกินอย่างอื่นนี่มันจะจืดๆปากหน่อยแต่มันอร่อยมันหอมหอมเนาะ
ใช่
อร่อย
เดี๋ยว
เดี๋ยวเราขับรถไปบ้านทับเบิกดูก่อนเนาะ
ขับรถเที่ยวก่อนก็ได้
จ้า
ค่ะ
ข้างใน
ยังไม่นอนง่ายนะครับ 4-5 ทุ่มแล้วครับ 4-5 ทุ่มเที่ยงคืนนั่นแหละจะนอนไปหากินไปนั่งกินอะไรเย็นๆแถวนี้ก่อน
ได้ค่ะ ข้างในก็มีร้านอาหารนะ
จ้าไปนั่งกินร้านอาหารไปนั่งเที่ยวก่อน
ค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ค่ะ น่ารักมากเลยป้าขาย
จ้า ได้อะไรกับเธอบ้างเนี่ย
โอ้ยก็ถูกใจอ่ะเราได้กินอะโวคาโดแฮท
เจ๊ แฮท
แฮทแฮทแฮท
นอนได้ดึกๆหน่อย
น่ารักเนาะ
น่ารักดี
มีการมากระซิบด้วยไป
น่ารักดี เดี๋ยวเรามาดึกๆให้เราจัดให้ จอดบ่อยไม่ค่อยดีครับ
หมดทาง เมื่อวานยังน้ำเหลือ6,000อยู่วันนี้ <laughs> วันนี้เหลือ2,000แล้วอ่ะอะไร
คือก็ถือว่าเราเอาค่าโรงแรมเราอะ มาซื้อกินแล้วกัน
อย่างวะ
ปกติถ้าเราไปนอนโรงแรมเราก็หมดไปถ้าที่นี่ก็จะขึ้น1,000 2,000 3,000อะไรอย่างเงี้ย เราก็เอาตรงนั้นมา
โอ้เราจ่ายค่าโรงแรมเมื่อคืนด้วยไง
500เอง
เติมน้ำมันด้วยไง
เติมน้ำมันนี่มันไม่จดว่าเท่าไหร่อ่ะเธอเติมน้ำมันมา4 รอบแล้วเนาะ
โอ้ย4-5 รอบเมื่อเช้านี่ด้วย
4 รอบ 4 รอบ
เมื่อเช้าไม่ได้เติมเยอะ800 กว่าบาทแต่ว่า
แต่รูดบัตรหมดไม่ใช่เหรอ
มีครั้งหนึ่งเราเติมเงินสดไง
เดี๋ยวไปเที่ยวบ้านทับเบิกดูหน่อยสักหน่อยครับเป็นไหน เปิดแอร์หน่อยสิ นี่ถังอะไรถังน้ำหรือถังน้ำมันอ่ะนี่ห้องน้ำอยู่ตรงไหน
น้ำอยู่ข้างล่างค่ะ
อ๋อ นี่ไอ้นี่
ตรงนี้ก็มีห้องน้ำ ห้องน้ำมีเยอะมันเป็นอุทยานลุงเด่นเป็นบริการนักท่องเที่ยวอยู่แล้วอ่ะระวัง
อุ้ยทำไมมันลงดอยอย่างเงี้ยว่านี่ทางเข้าบ้านทับเบิกแล้วเนี่ย
เออบางคนที่เขาขึ้นบอกว่าทางอีกด้านหนึ่งชันๆไงลุงเด่นน่าจะตรงนี้หรือเปล่า
ไม่รู้ชันมากเราก็ไม่ลงนะ ไปลองตามไปดูครับ
อ๋อลงมาแป๊บนึงก็จะเป็น
Skywalk
ร้านอาหารเป็นจุดชมวิวนะลุงเด่นเนาะ
ว้าวสวยเนาะ เป็นเต็นท์ที่มันเป็นโดมๆนะครับพี่น้องเนี่ย โอ้ยมันแบบ คือไปพักที่นี่มันเหมือนจินตนาการแบบเห็นใน ต้นเมเบิลต้นอะไรนั่นเนี่ย
เมลเบิร์น
เมเบิล ออกเนี่ยใบเริ่มเป็นสีแล้ว
เขาเริ่มเปลี่ยนสีแล้วเพราะว่าที่นี่มันเย็นละ
หนาว มีท้ายแถวตามเรามา4 คันนั่นน่ะ เราอยากจะให้คนอื่นไปก่อนเราก่อนนะ
อืมแต่ชันมากเลยนะลุงเด่น ชันมากเลย
เฮ้ย
อู้ข้างใน
ทางเข้าทับเบิกร้านค้าเยอะกว่าข้างนอกนี่ครับพี่น้องดู
ค่ะ
ของแบบของบนดอยครับของดีๆทั้งนั้น
โอ้ข้างในน่าจะถูกกว่าข้างนอกนะ
นี่ อ่ะ ข้างในน่าจะถูกกว่าข้างนอกเธอถ่ายไปให้เห็นร้านค้าหน่อยสิ ร้านค้า มันขายเยอะมากครับ
อุ้ยฝั่งนี้ก็สวยนะ
สวยสวยที่หลายทางให้ไปดูครับแต่ว่าร้านค้าอยู่ข้างทางนี่จะเยอะมากเลย แล้วก็ น่าจะถูกกว่าข้างนอกด้วยแหละเพราะว่า มันจะขายติดติดกันไปหมดเลย
โอ้กาแฟร้านนี้สวยอ่ะ
วันธรรมดาที่ภาคก็เต็มอยู่นะเนี่ย
อุ้ยเจดีย์อะไรไม่รู้เนาะข้างบนนู่นนะโรงเรียนเห็นไหม นู่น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 โอ้ยโอ้บรรยากาศแถวนี้สวยค่ะวิวสวยมากเลยเนาะลุงเด่นเนาะ
มีบ้านพักเยอะมากเลยครับ ที่ร้านอาหาร แล้ววิวนี่คือหลักล้านหมดเลย
ค่ะ ค่ะ
ทุกๆจุดเมื่อกี้เราเห็นเราหมายตาไว้นู่นเจ้าหนึ่งเดี๋ยวลองจะกลับไปดูลองโทรถามดูไม่แพงเกินไปเป็นบ้านเป็นหลังนะหลังเล็กๆแล้วมีดาดฟ้าให้นั่งกินหมูกระทะอะไรได้ถ้าไม่แพงเกินพักแต่ถ้าแพงเกินที่จอดรถนอน
ค่ะ ก็เยอะนะ
ก็เยอะเพราะว่า มันมีที่จอดรถเยอะมันไม่ใช่ช่วงเทศกาลเยอะครับก็เราจอดไหนก็ได้เราไม่ได้ซีเรียสนะหรือว่าจะไปจอดที่
ค่ะ ค่ะ
เมื่อเช้าก็ได้
ค่ะลานจอดรถจุดชมวิว
ก็ประหยัด ค่าที่พักเราไป
ค่ะ
นะครับเพราะ อย่าง หลายวันแล้วที่เรานอนโรงแรมเรายังรู้สึกว่าในรถเราอ่ะมันดูดีกว่า มันสบายกว่าอะไรอย่างเงี้ยก็ประหยัดดีแล้วก็หนึ่งประหยัด
ค่ะ
สอง ก็เคยชินในการนอนในรถประจำอยู่แล้ว ก็เอาส่วนค่าโรงแรม 1,500 2,000 ไปซื้อ อย่างอื่นกินก็ เติมน้ำมันไปก็ได้ไปข้ามไป3 จังหวัดเลย <laughs> ก็สวยอยู่นะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูเดี๋ยวเราไปถามติดต่อนั้นดูว่าเท่าไหร่ถ้าไม่แพงเกินเอาอยู่แต่ถ้าแพงก็เห็นมี จุดหนึ่งเมื่อกี้ดูแล้ว จอดนอนสบายเลยแหละวิวสวยด้วย เป็นร้านค้าเก่าที่เขาเลิกขายของ มันเลยมีที่จอดรถให้ เจ้าของผมมาอยู่เราจอดได้อยู่แล้วนะ เดินทาง ฟ้าตัว เป็นยังไงเนาะได้ที่นอนที่หลับที่นอนกันนะครับวันนี้พี่น้อง exclusive มากต้องตามมาดูว่าลุงเด่นจะขึ้นมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงแต่ว่ามันจะอยู่ในช่องหลักช่องครัวลุงเด่นนะครับพี่น้องเดินทางนี้หน่อยพี่น้องเป็นยังไง
ค่ะ
ถือว่ามันกี่องศา
มา อุ้ยเมื่อกี้ถามพี่เขาเขาบอกว่าเมื่อวานเนี่ย6-7 องศาเพราะว่าเมื่อวานฝนตก
ที่ภูทับเบิกนะ
ใช่ค่ะ
โอ้โหแล้วพี่น้องดูรถตู้ลุงเด่นขึ้นมา
แล้วก็หมอกเต็มเลย
อย่างนี้ครับจะขึ้นมายังไงขึ้นมาตรงไหนนี่ต้องตามมาดูนี่
อุ้ยบรรยากาศ
แล้วก็นี่ก็จะเป็นวิวของ
สวยมาก
บ้านทับเบิกครับนะหรือที่เขาเรียกกันว่าภูทับเบิกนะครับสวยมาก มาจอดนอนจอดแคมปิ้งที่นี่ จอดได้นะมีที่พงที่พักมีห้องน้ำสะดวกห้องน้ำก็นี่สะดวกสบาย
เพราะว่าปกติถ้าเป็นช่วงเทศกาลจะให้รถจอดข้างล่างตรงนี้ค่ะ
อ๋อแล้วให้ตรงนี้เป็นกลางเต็นท์
เป็นลานกลางเต็นท์ค่ะ
อ๋อโห แต่ว่าเราก็ unseen นะพรุ่งนี้จะเอาโดรนขึ้นบินด้วยครับพี่น้อง เป็นไง เย็น
ปวดไปทั้ง เลย ทั้งลม
แล้วนู่นวิวนู่นเดี๋ยวต้องดูกลางวันครับเดี๋ยวผมจะรีวิวตอนกลางวันให้ดูให้เห็นอีกทีหนึ่งตอนเช้าเราจะนั่งกินกาแฟกันตรงนี้จะเป็นจุดที่ สุดยอด
ขอบคุณวันนี้แล้วก็ขอบคุณที่ตั้งใจมาหลายครั้งแล้วครั้งนี้ได้มาแล้วโอเค
ขอบคุณใครอ่ะ
ขอบคุณ ทุกคน <laughs> ขอบคุณตัวเองขอบคุณลุงเด่น
เอา อ๋อนึกว่าลืมขอบคุณลุงเด่น ขอบคุณใครไม่รู้อ่ะคิดได้ยังไงเนี่ย อุตส่าห์ขับรถขึ้นดอยมานี่ไม่ใช่
ไม่ก็มากันหลายมาขอบคุณที่ขอบคุณ ทุกหลายๆคนที่ไม่รู้เพราะว่าเคยชวนพี่จิ๋วกับเพื่อนมาก็ไม่ถึง
ครับ ที่นี่ตอนนี้ลมแรงมากนะครับเราต้องใช้ไม้แล้วต้องเอาไม้ซ่อนไว้ไกลมากเพราะว่าถ้าอย่างนั้นมันจะพืบถ้าใช้เป็นกล้องปกติถ่ายไม่ได้นะบอกกันเลยว่าลมมันแรงมาก วิวสวยนะครับ
เห็นไหม
เดี๋ยวตามมาดูเลยจะทำอะไรกินถ่ายลุงเด่นหน่อย
ลุงเด่น
วิวสวยๆเห็นไหมเนี่ยวิวสวยๆก็เป็นครั้งแรกของผมกับผู้จัดการส่วนตัวนะครับที่เรามาเที่ยวกันที่ภูทับเบิกก็ สวยสมใจอยากที่จะมาขอมือปิดไมค์ซ่อนไมค์หน่อยเปิดไมค์เนี่ยมันดังพุบๆเลยลมแรงมาก
ลุงเด่นปิดคลิปด้านสวยวิวสวยๆนี่
ตรงนี้ก็วิวสวยนะเดี๋ยวถ้าเราอ้อมมาดูถนนก็ยิ่งสวยนั่นเป็นถนนที่น่าจะเป็นตัวเพชรบูรณ์ครับพี่น้องตัวนู้นก็ยิ่งสวยๆเลยตรงข้างล่าง
โอ้
ภารกิจของเราเป็นภารกิจค่ำไหนนอนนั่น พรุ่งนี้จะไปไหนต่อก็ยังไม่รู้แต่ว่าคืนนี้ขอให้ มีความสุขกับที่นี่
โอ้โห
ไฟก็มาพอดี
ไฟมาพอด
ว้าว
ี
ฉันจึงเป่าคาถาให้เธอหลงรัก
<laughs> เป่าให้ใครเป่าว่าทางนี้สิ
อ๋อ
<laughs>
นู่นประเทศลาวอยู่ฝั่งตรงข้ามนี่เอง
เออ
ไม่ขอให้ความรักนี้
ไม่อยากกลับบ้าน
สวยว่ะ ไม่ต้องมาถึงไม่ต้องรอถึงหน้าหนาวครับพี่น้องไม่ต้องรอให้แก่ด้วยมาเที่ยวได้เลย
ค่ะ
ใครมีโอกาสมีจังหวะมีเวลามีทริปสั้นๆทริปยาวๆก็มาเที่ยวกันได้นะตามรอยลุงเด่นมาเที่ยวได้ครับ ขึ้นมาตรงนี้นะ รถตู้ขึ้นมานะ คือตรงถนนเนี่ยถ้าดูอย่างนี้มันจะเรียบแต่ตอนเราขึ้นมามันอย่างนี้ คือ ไม่กล้าผ่อนคันเร่งกลัวรถถอย นะเดี๋ยวลุงเด่นจะทำเมนูอาหารกินที่นี่รอติดตามแล้วกันนะครับว่า ช่องลุงเด่นจะทำอะไรกินแล้วก็ช่องครัวลุงเด่น Family จะไปไหนกันต่อพรุ่งนี้เราจะเอาอะไรมา dip กันกินกันก็รอติดตามครับพี่น้อง ไปแล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ FC ทุกๆท่านนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้เราในการเดินทางทั้งสองคนค่ะ
ครับ ครับไปแล้วนะครับครัวลุงเด่น
ไปแล้วนะคะ
Family เป็นกำลังใจเราสองคนเลยนะครับพี่น้อง
ค่ะ บ๊ายบาย ให้ดูบรรยากาศรอบๆข้าง
หนาวดูเสื้อแจ็คเก็ตลุงเด่นก่อน
อ่ะ
ใส่ฮู้ดก่อนปิดหน้าปิดตากินนะไปหาอะไรกินร้อนท้องกันเด้อ
ค่ะ จ้าไปไปเดี๋ยวจะให้
ไปแล้ว
FC ดูวิวกันค่ะ
เอาแบบมันร้อนท้อง
ไปแล้วนะคะ ขอบคุณ FC ทุกๆท่านค่ะ